ส่วนฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลส่วนฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตรึงดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกว่าฉันนั่งดินกับฟ้านั่งของกันกาไม่เคยคู่ โอ้ย หา กันก็ได้ดอกยังไง โอ้โอ้เฮ้โอ้โอ้เฮ้โอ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 ้ยเธอเป็นคนสวยส่วนฉันนั้นเป็นคนละโสมนะเธอขาวหน้าดมแถมยังหน้าเกลียเธอมีเงินทองเธอชอบที่มีราคาเธอชอบซื้อนาส่วนฉันชอบโรงจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลว
อันนี้เป็นรถ 4 ประตู revo นะครับ เป็นตู้พื้นนะครับ เน้นเลยครับ พลังเสียงนะครับ แรงๆสะใจเลย 12 นิ้ว X นะครับ Limited Edition นะครับ Power Amp GTX ทั้งหมดเลยลำโพงเป็นแบรนด์ Orion นะครับ ก็วันนี้คงสั้นๆ เท่านี้นะครับ สนใจรูปแบบไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม คันนี้ทำวันเดียวเท่านั้นนะครับ